อ่ะ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel แล้วก็แหล่พารวยสิบห้าครับ
ค่ะ
นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ชายแดนชุดเต็มพี่น้อง
ค่ะ อาจารย์ชุดเตะอ่าของอาจารย์ชายแดนค่ะมื้อนี้ก็คืออ่าปล่อยไปทั้งบนแล้วก็ปล่อยไปทั้งล่างเลยค่ะท่านผู้ชม
เป็นชุดเต็มเลย
อ่าชุดเต็มไปเลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
อ่างวดก่อนสูตรบนของเราค่ะ คือสูตรบน หลุดค่ะท่านผู้ชม
อ่า
หลุดทั้งแผงเหมือนแอดเลยค่ะท่านผู้ชม เหมือนแอดไม่มีผิดเลยค่ะ <laughs> ไปทั้งตัวเด่นค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เอ่อส่วนล่างเราปล่อยมา ที่สามศูนย์กับสี่ศูนย์ แต่ว่าไปขึ้นบนค่ะท่านผู้ชมสี่ศูนย์
อ่า
อ่าสำหรับล่างเราไปขึ้นบนค่ะ อ่างวดนี้ กสิปล่อยทั้งบนแล้วก็ปล่อยทั้งล่าง สำหรับที่เราอาจารย์ชายแดนที่เรามาไว้ให้เนาะค่ะเนาะ
แมน
อาจารย์ชายแดนนี่เลขวิ่งของเรากันยังค่ะหลุดจากเทียตะให้มาค่ะก็คือมีงวดที่ผ่านมาเหมือนแอดเลยค่ะ งวดที่ผ่านมาเหมือนกันเลย หลุดเหมือนกันทั้งแผงค่ะ อ่า ถ้าหลุดแล้ว อ่าเราก็จะไปเดินไปอีกค่ะท่านผู้ชมเดินไปอีกสำหรับอาจารย์ชายแดนนี่เลขวิ่งเราไม่หลายตัวค่ะท่านผู้ชม
อ่า
จะเป็นแค่ตัวเดียวนอกจากสว่าให้ที่เก้าแล้วมันจะมาเป็นที่หกเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นเราจะให้แค่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
อืม
ท่านใดชื่นชอบของเราเลขวิ่งของเราก็จับไปชนกับของสูตรของตัวเองได้ค่ะ สำหรับอาจารย์ชายแดนค่ะงวดนี้ วิ่งบน
ส่งมาให้แล้วเนาะ
ส่งมาให้แล้วค่ะส่งมาให้แล้ว
ส่งมาให้เท่เดียวเลยพี่น้อง เอฟ ซี กับลงให้เท่เดียวแล้วกันครับพี่น้อง
แมน ลงให้ทีเดียวเลยทั้งทั้งบนทั้งล่างค่ะ
อืม
อ่าเขาปล่อยก่อนก็จะเป็นบนแล้วก็ท้ายคลิปก็จะเป็นล่างค่ะท่านผู้ชม
อืม
เขาก็มาลุ้นกันค่ะว่า อ่าเลขวิ่งของเราเลขเด่นของเราจะเข้าหรือบ่เข้านะคะเนาะ
มาลักษณะใดจี
แมนอ่างวดที่ผ่านมาล่างของเรานั่นเราวิ่งไปที่สาม
อ่า
เราวิ่งไปที่สาม แต่ว่าเราไปใส่ที่สามศูนย์
อืม
กันที่สี่ศูนย์
เอามาขึ้น
กับไปออกที่สี่ศูนย์แต่ว่าเป็นบนค่ะ
มาขึ้นมือไหลสดเนาะมือไหลสดมือสุดท้าย
แมนเป็นไล่สด มือสุดท้ายค่ะ
มาสามศูนย์กับสี่ศูนย์พี่น้อง
แมนเพราะว่าแอดลืม
เอฟ ซีทุกท่าน
แอดลืมลงอีหลีค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แอดลืมลงคลิปแบบอ่า แบบสั้นแบบยาวไปเลยไปไล่สดมาเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม
อ่า อืม
ท่านใดอ่ะที่ดูไล่สดก็จะเห็นเนาะว่าของเราเข้าไปที่ ล่างไปที่บนค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้องเอฟ
แมน
ซี ทุกท่านแล้วหายมาสามศูนย์กับสี่ศูนย์
แมน
วันนี้มาตามต่อครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี
วันนี้ตามต่อค่ะ สำหรับสายบนก่อนค่ะสายบนก่อนสายบนกันล่างค่ะ สายบนกันล่าง นี่แหละค่ะท่านผู้ชมสายบนกันล่าง
อ่า
อาจารย์ชายแดนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ชายแดนบนกันล่างค่ะ
อ่า
วิ่งไปที่เจ็ดตัวเดียวค่ะ
อ่า
วิ่งไปที่เจ็ดตัวเดียวส่วนจับคู่กับที่สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเน้นที่สี่เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดและสี่เก้าเน้นที่สี่เจ็ด
อ่า ลองที่สี่เก้าค่ะ เน้นไปที่สี่เจ็ดลองสี่เก้าค่ะ
อืม
อ่าสำหรับอาจารย์ชายแดนนี่คลิปใดแอดก็จะย้ำเสมอว่าหาตัวเสียบค่ะท่านผู้ชม หาตัวเสียบ เพราะว่าของเราน่ะส่วนมากแล้วอ่าเสียวที่คู่โต๊ดหน้า
อ่ามันมัก
บ่แม่นคู่โต๊ดไทย
มันเอาไงมาหาตัวตัวหนึ่งมาใส่พี่น้องเอฟ
แม่นหาตัวเสียบมาเสียบใส่ค่ะท่านผู้ชม
ซี
อ่าคือจังมักตัวใดเอามาเสียบคือจังสี่เจ็ดเนี่ยจะเอาตัวใดมาใส่จะเอาสองบ่ อ่าสองสี่เจ็ดบ่หรือว่าสี่สองเจ็ดเสียบลงไปค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็สี่สองเก้าก็ได้ค่ะสี่หนึ่งเก้าแล้วแต่ท่านใดสิมักค่ะ
อืม
อ่าสำหรับของเรา อ่ามักจะมีตัวเสียบค่ะ
อันนี้ ชุดบนพี่น้องเอฟ
อันนี้ชุดบนค่ะ
ซี เอฟ ซี แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
เพราะว่า มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยพี่น้องเพิ่นส่งมารอบเดียวก็
แมนส่งมารอบเดียว
ไปรอบเดียวเลย บ่ต้องไปหลายรอบสินะพี่น้องเอฟ
แมน
ซี เดี๋ยว เอฟ ซี จะงง วันนี้ก็ขึ้นขึ้นชุดเตรียมให้เลย
อันนี้ อันนี้ชุดเต็ม ก็คือบน อันนี้บนกันล่างค่ะ บนกันล่าง
วิ่งไปที่เจ็ดตัวเดียวโคโลพี่น้อง
แมน วิ่งไปที่เจ็ดตัวเดียว
จากคู่อยู่ที่สี่เจ็ดกับสี่เก้า
ค่ะ สี่เจ็ดกับสี่เก้า แล้ววงกลมไปที่สี่เจ็ดค่ะ
วิ่งแล้วบ่ค่อยรู้จักเชื่อได้พี่น้องมี
แมน
มีปิวงวดเมื่อกี้นี่แหละ ปิ้วหลุดพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเอาง่ายๆว่าหลายสำนักหลุดคือกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ว่าที่ผ่านมา
แมน
วันนี้ไปเบิ่งตัวเลขแล้วท่าน
วันนี้ก็เป็นล่างเนาะค่ะเนาะ
อ่า
วันนี้เป็นสูตรล่างของอาจารย์ชายแดนค่ะท่านผู้ชม สูตรล่างของอาจารย์อาจารย์ชายแดนงวดที่ผ่านมาเราวิ่งไปที่สาม อ่าแล้วไปจับคู่ผิดก็คือสามศูนย์
สูตรล่าง
มันออกที่สามหนึ่งเนาะ
ล่าง
ล่าง
มันเราหายมาสามศูนย์กับสี่ศูนย์
สามศูนย์กับสี่ศูนย์แต่ว่าไปขึ้นบนค่ะ
เออ
สี่ศูนย์ไปขึ้นบน อ่ากระเสียวนิดนึงก็คือสามศูนย์กับสาม สี่ศูนย์นี่แหละค่ะ ยุหลุดกันอยู่แต้มหนึ่งค่ะ อ่าสูตรล่างแสดงว่าของเราก็โอเคอยู่ค่ะท่านผู้ชมสูตรล่างของเรา
อืม แล้วของแนวทางคนเดินดีด้วยพี่น้อง
แมนค่ะ
ข้างหน้าบนกับหาคู่โตดใส่ หาลักลักลอยหรือว่าจังไรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ตัวที่เขาชอบ
แม่ตัวห้ามักไม่ใช่นะ
อ่า ตัวที่เขามักเขาบ่เกี่ยวกับหลักร้อยค่ะตัวที่เขาชอบ
งวดแรก งวดแรกเลยเพิ่นให้มากอะ
แมน
สี่แปด นั่นสิล่ะให้มาสี่แปดจังสิล่ะมันออกสี่แปดหนึ่งมาสินะ
มันก็ไปออกคู่หน้าอ่า สี่แปดหนึ่งมันก็ไปออก อ่า คู่ต้นหน้าค่ะ
มันออกสี่แปดหนึ่งพี่น้องงวดนะแล้วก็มาเรื่อยๆของเรานะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี มันนี่ไปเบิ่งล่างพี่น้อง เอฟ ซีเนาะ
อ่านี่ล่างค่ะ
ไปเบิ่งล่าง
นี่สูตรล่างของอาจารย์ชายแดนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมของอาจารย์ชายแดนคือเก่ามองไปที่เลขวิ่งถ้าไม่ชอบที่จับคู่ค่ะท่านผู้ชมมองไปที่เลขวิ่งถ้าไม่ชอบจับคู่ค่ะ
อืม
สำหรับอาจารย์ชายแดนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ชายแดนล่าง วิ่งไปที่สองตัวเดียวค่ะ
อืม
วิ่งไปที่สอง ส่วนจับคู่ที่เก้าสองเจ็ดสองแล้วกันก็ที่หกสองค่ะ
อืม
ให้มาแค่นี้ค่ะ
ไม่แค่นี้
แมนให้มาแค่นี้
เก้าสองกับเจ็ดสอง
เก้าสองเจ็ดสอง
สองคู่โคโล
แล้วก็กันที่หกสองข้างล่างค่ะ
อืม
คือนี่งวดเก่าที่ผ่านมาคือให้ที่สามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะไปบนค่ะท่านผู้ชมไปบน
อืม
งวดนี้เราวิ่งไปที่สองตัวเดียว
วิ่งล่างสอง
แมน
อืม
วิ่งล่างไปที่สองตัวเดียว พอบางงวดที่ผ่านมาเราวิ่งไปที่สามตัวเดียว
ก็มีเขาวิโรธเป็นธรรมดาพี่น้องเอฟซี
ค่ะมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่า หวยสูตรเนาะ
เนื้อ เนื้อท่ามันเป็นห้อยสูตรเนี่ย
อ๋อเป็นหวยสูตร คำนวณไปตามสูตรตามอย่างบวกแต้มไปตาม ตามที่เขาเฮ็ดไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เขาจะตัวนั้นตัวนี้บวกกันไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะไปลงตัวนั้นตัวนี้อ่า เราก็มาลงมาจบกันที่สองตัวเดียวค่ะไปที่สองตัวเดียวแล้วก็จับคู่ไปที่เก้าสองเจ็ดสองและกันที่หกสองค่ะ
ขอรอ อืม
อันแค่สามคู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยเรามามักกันโมแล้วว่าเอาไปที่เก้าสองเลย
เน้นที่เก้าสอง
จ้ะเน้นไปที่เก้าสอง
นี่พี่น้อง เอฟ ซี ล่าง
ค่ะ
แขนแขนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ล่าง
อันนี้ล่างนะคะสูตรล่าง
มาจากชายแดนครับพี่น้อง เอฟ ซี
แมน
นี่พี่น้อง ชายแดน
สายล่างค่ะ
ใช้เสียล่างกับบนมาประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งแคปหน้าจอไว้ใช้กันพี่น้อง เอฟซี
นะอ่า
นี่พี่น้อง
ครบปะ
ครบได้ได้ อ่ะ
เป็นพักปะ
พอดี
เอาลงเอาลงดีกว่าเนาะ
อืม
อ่ะ
ล่างกับบนแยกกันพี่น้อง <coughs> เจ็ดเป็นบน สองเป็นล่าง
แมน แต่ว่ามาบรรจบกันที่เจ็ดสองอีกเนี่ย <laughs> เนาะ
เออ แม่น
มองไปที่เจ็ดสอง
โอ้ ทั้งนี้เป็น
อันนี้เป็นสายบนค่ะ
บน บนพี่น้องตัวนี้เป็นล่าง
ค่ะ
บนอยู่ที่เจ็ด ล่างวิ่งสอง
ค่ะ
จับคู่อยู่ที่เจ็ดสอง
แมน
<laughs> อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวสั่นนี่เป็นรูปแบบแนวทางชุดเต็ม อ่านหัวขอน้ำนะพี่น้องเด้อเบิ่งหัวขอน้ำ
ค่ะ อันนี้บนนะคะ อันนี้ล่างค่ะ
อาโชคห้าหมาน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ทุกท่านเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
ค่ะ วันนี้ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอีกหกวันค่ะท่านผู้ชมอีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่งค่ะ
อาโชคห้าหมาน ฝากไว้เป็นแนวทางครับอาจารย์ชายแดนเป็นแนวทาง
เนียนค่ะ ค่ะ
ช่องช่องศิลปินเพียงแค่เสียกลางการตัดสินใจขึ้นอยังน้ำ
ค่ะ
เอฟ ซี มาเคารพแบบแนวทางน้ำเพลินพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
อย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้อง เอฟ ซีกำลังใจที่จะให้ทีมงานใดก็มีแต่กดไลค์กดแชร์
ค่ะ แม่น
ช่วยกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจ
ค่ะ
เพราะว่า เสนอว่าให้เป็นเพียงแค่สื่อกลาง
ค่ะ
อ่ะโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็จะอย่างลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ